สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆคนค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับครูจุฑาวรรณจันทร์บุญเรือง ในรายวิชาท30202 การเขียนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการแยกประเภทของภาษาระดับต่างๆค่ะ ภาษาเป็นพฤติกรรมทางสังคม ดังนั้นหากต้องการทราบว่าสังคมหนึ่งมีลักษณะเช่นไร ก็ทำได้จากการสังเกตการใช้ภาษาของสมาชิกในสังคมนั้นๆ โดยหากพบว่ามีการใช้ภาษาหลากหลายลักษณะมากขึ้นเท่าใด ย่อมแสดงว่าสังคมนั้นมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ความซับซ้อนดังกล่าวเกิดจากสภาพความแตกต่างของกลุ่มสมาชิกในสังคม ซึ่งอาจใช้คำเรียกได้หลายประการเช่น ชนชั้น ฐานันดร วงการ กลุ่ม สมาคม ซึ่งสังคมไทยเป็นสังคมหนึ่งที่มีความซับซ้อนสูง ก่อนอื่นเรามาดูตัวแปรที่ส่งผลต่อการกำหนดระดับภาษาของบุคคลกันค่ะ ข้อ 1 เลยก็คือ ตัวแปรด้านสัมพันธภาพระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสาร ตัวแปรนี้มีอิทธิพลต่อการกำหนดระดับภาษาของบุคคลมากที่สุด เพราะบุคคลย่อมพิจารณาว่าตนเองมีสัมพันธภาพใกล้ชิดกับผู้รับสารมากน้อยเพียงใด อย่างแรกก็คือ บุคคลที่ไม่รู้จักคุ้นเคย เราก็จะใช้ภาษาที่เป็นทางการ ส่วนบุคคลที่รู้จักคุ้นเคย เราก็จะใช้ภาษาระดับกันเองมากขึ้น อย่างเช่น เพื่อน หรือว่าคนใกล้ชิดในครอบครัวที่มีความคุ้นเคยกัน เราก็จะใช้ภาษาง่ายๆ ใช้ภาษาระดับกันเองค่ะ ข้อ 2 คือ ตัวแปรด้านทักษะการใช้ภาษา ในฝั่งของบุคคลที่มีทักษะการใช้ภาษาไม่มาก ก็มักที่จะประสบปัญหาในการสื่อสาร เพราะมีความสามารถเลือกใช้ภาษาได้บางระดับเท่านั้น ส่วนบุคคลที่มีทักษะหรือเชี่ยวชาญเรื่องการใช้ภาษามาก สามารถเลือกใช้ภาษาได้ทุกระดับค่ะ ตัวแปรที่ 3 คือตัวแปรด้านบริบท เรามาดูกันว่าคำว่าบริบทหมายถึงอะไร บริบทก็หมายถึงสิ่งแวดล้อมในขณะที่สื่อสารที่เราเนี่ยควรจะคำนึงถึง อย่างแรกเลยก็คือเวลา ถัดมาก็คือสถานที่ อย่างจะยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราคุยกับเพื่อนของเรา ถ้าเราอยู่ที่บ้าน เราจะคุยกันหยอกล้อกันเล่นกันด้วยภาษา แบบ ส่วนตัวแค่ไหนก็ได้ จะมีคำหยาบบ้าง หรือว่า จะเป็นภาษาที่เป็นกันเองมากแค่ไหนก็ได้ แต่ถ้าสมมุติ เราคุยกับเพื่อนคนเดียวกันเนี่ย แต่อยู่ในที่สถานที่อีกสถานที่หนึ่งอาจจะมีคนเยอะๆ อย่างเงี้ย การที่เราจะคุยกับเพื่อน เราก็ต้องใช้คำพูดที่ให้เกียรติเพื่อนบ้างอย่างนี้ค่ะ ถัดมาก็คือความเป็นส่วนตัว แล้วก็อารมณ์ของผู้รับสาร นักเรียนเคยไหม เวลาที่เราจะพูดอะไรกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย บางทีกำลังจะพูดหยอกล้อ แต่เดินไปเห็น เอ้ย เขากำลังหน้าบึ้งอยู่ อย่างนี้ เราก็ไม่กล้าที่จะพูดหยอกล้อมาก เราก็จะเปลี่ยนระดับการใช้ภาษาของเราไปโดยอัตโนมัติ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือระดับความรู้ของผู้รับสารค่ะ ตัวแปรที่ 4 ก็คือตัวแปรด้านสาร สารก็คือเนื้อหา ความคิด หรือสิ่งที่ผู้ส่งสารต้องการเสนอไปยังผู้รับสาร สารมีอิทธิพลที่จะทำให้บุคคลเลือกใช้ภาษาระดับที่แตกต่างกันออกไป ตัวแปรด้านสุดท้ายก็คือตัวแปรด้านสื่อ สื่อก็คือช่องทางหรือวิธีการที่จะเสนอหรือส่งสารนั้นไปยังผู้รับสาร ระดับคุณภาพของสื่อ ความสามารถในการเผยแพร่ของสื่อล้วนมีอิทธิพลต่อผู้ส่งสารทั้งสิ้น ระดับของภาษา การแบ่งระดับภาษาออกเป็นระดับต่างๆนั้น อาจจะแบ่งได้หลายแนวทาง การแบ่งระดับภาษาไม่เป็นการตายตัว ภาษาแต่ละระดับอาจมีความเหลื่อมล้ำคาบเกี่ยวกันบ้าง ในที่นี้จะแบ่งภาษาออกเป็น 5 ระดับ ระดับแรก ภาษาระดับพิธีการ 2. ภาษาระดับทางการ 3. ภาษาระดับกึ่งทางการ 4. ภาษาระดับสนทนา หรือบางคนอาจจะเรียกว่า ภาษาระดับไม่เป็นทางการค่ะ และระดับที่ 5 ภาษาระดับกันเอง ภาษาระดับพิธีการ ภาษาระดับพิธีการคือภาษาที่ใช้ในพิธีสำคัญ บุคคลที่ใช้มักจะเป็นบุคคลสำคัญหรือบุคคลชั้นสูง ผู้ฟังจะเป็นประชาชนทั้งประเทศ อาจมีคำราชาศัพท์ ศัพท์สูง ศัพท์ที่ไพเราะสละสลวย ถ้อยคำที่ใช้เป็นพิธีการก่อให้เกิดความจรรโลงใจ ลักษณะของภาษาระดับพิธีการ อย่างแรกเลยก็คือ ผู้ส่งสาร อาจไม่รู้จักผู้รับสาร อย่างเช่น ท่านประธานาธิบดีส่งสารมาให้กับประชาชนทั่วไป ทั้งสองคนน่ะทั้งสองฝั่งเนี่ยอาจจะไม่รู้จักกันก็ได้ 2. ต้องมีทักษะในการใช้ภาษาระดับสูงมาก เนื่องจากภาษามันค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็มีหลายระดับ ก่อนที่จะพูดในภาษาระดับพิธีการเนี่ย เราควรมีความเข้าใจในภาษาหรือว่าความหมายของภาษาอย่างชัดเจน 3. ต้องเป็นพิธีการสำคัญสำคัญ พิธีการสำคัญสำคัญก็อย่างเช่น พิธีแถลงการ หรือว่าพิธีเปิด งานสำคัญสำคัญต่างๆ 4. สารต้องเรียบเรียงอย่างเคร่งครัด และข้อ 5 สื่อต้องเป็นสื่อมวลชนเผยแพร่ไปยังสาธารณชนได้ ตัวอย่างสถานการณ์ก็อย่างเช่น การกล่าวถวายราชสดุดี การกล่าวถวายพระพรชัยมงคล การกล่าวในพิธีเปิดปิดงานต่างๆ และการกล่าวสุนทรพจน์ ตัวอย่างการใช้คำในภาษาระดับพิธีการ บ้านเมืองไทยเราดำรงมั่นคงมาช้านาน เพราะคนไทยมีความพร้อมเพรียงอันเข้มแข็ง ตัวอย่างที่ 2 การแสดงมุทิตาจิตและการอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า เป็นสมานฉันท์เพิ่มความปิติยินดีให้กับข้าพเจ้า ตัวอย่างที่ 3 กราบเรียนพณพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ องคมนตรีและรัฐบุรุษ ในนามของราชบัณฑิตยสถาน กระผมมีความปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดงานฉลองวันสถาปนาราชบัณฑิตยสถาน ภาษาระดับที่ 2 ก็คือภาษาระดับทางการ เป็นภาษาระดับภาษาเขียนที่ใช้ติดต่อระหว่างหน่วยงานราชการกับหน่วยงานราชการ หรือการประชุมอย่างเป็นทางการ เป็นภาษาเขียนที่ตรงไปตรงมา อาจจะมีศัพท์วิชาการอยู่บ้าง ผู้ใช้มักจะเป็นบุคคลในวงการราชการ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง ลักษณะของภาษาระดับทางการมีอยู่ 5 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 สัมพันธภาพระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารมีน้อย เป็นไปในลักษณะความสัมพันธ์เชิงธุรกิจ 2. ต้องใช้ภาษาระดับตามที่กำหนดทางราชการ เช่น ภาษาที่ใช้ในกฎหมาย อย่างที่ 3 ก็คือ บริบทควรเป็นการติดต่อระหว่างหน่วยงาน หรือระหว่างบุคคลกับหน่วยงาน 4. สารต้องเรียบเรียงให้ถูกต้องตามอักขรวิธี สุภาพ ถ้อยคำอาจจะเป็นศัพท์เฉพาะ และข้อ 5 สามารถเผยแพร่ ผ่านสื่อสาธารณะได้ ตัวอย่างสถานการณ์ก็อย่างเช่น การร่างกฎหมาย การเขียนประกาศ การเขียนเรียงความ การเขียนตำรา หรือเอกสารทางวิชาการ ตัวอย่างก็ได้แก่ ภูมิแพ้อาหาร ภัยเงียบที่ไม่ควรประมาท ปัจจุบันประเทศไทยเกิดปัญหาทุจริตคดโกงจากนักการเมือง ในอนาคตแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นและรุนแรงมากขึ้น เพราะแผ่นดินไหวแต่ละครั้งมีผลกระทบต่อเปลือกโลก การประชุมวิชาการเรื่องโรคอ้วนครั้งนี้ เนื่องจากโรคอ้วนเป็นปัญหาทางสุขภาพที่ทุกประเทศทั่วโลกกำลังประสบอยู่ นักเรียนจะสังเกตว่าภาษาเหล่านี้จะเห็นได้ทั่วไปในหนังสือที่เราเรียนอยู่นะคะ ภาษาระดับกึ่งทางการ ภาษาระดับกึ่งทางการเป็นภาษากึ่งพูดกึ่งเขียน ใช้ในการอภิปรายกลุ่มเล็ก การบรรยาย หรือว่าการประชุม ลักษณะของภาษาระดับกึ่งทางการ ข้อ 1 สัมพันธภาพระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารมีน้อย ข้อ 2 มีทักษะภาษาในระดับปานกลาง สื่อสารกับประชาชนทั่วไปได้ 3. บริบทผู้รับสารมีจำนวนมากและมีความแตกต่างกันสูง 4. สื่อที่ใช้เป็นสื่อมวลชน 5. สารเรียบเรียงด้วยถ้อยคำสุภาพ ไม่เป็นศัพท์สูงหรือศัพท์เฉพาะมากเกินไป ตัวอย่างสถานการณ์ การเขียนบทความหรือคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์ การเขียนข้อเขียนต่างๆในนิตยสาร การอภิปรายสาธารณะ การแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมทางวิชาการ และการแสดงปาฐกถา ตัวอย่างในภาษาระดับกึ่งทางการ คนไทยขาดความมั่นใจและศรัทธาในความกล้าหาญของนายก ตัวอย่างที่ 2 ไม่เคยแม้สักครั้งที่ไปถึงเมืองไหนแล้วจะไม่ได้ออกไปชมบรรยากาศยามเช้าของเมืองนั้น ตัวอย่างที่ 3 ต้องยอมรับว่าเป็นความฉลาดปราดเปรื่องของผู้จัดที่เลือกน้ำตกอุทยานแจ้ซ้อนเป็นที่ประชุม ตัวอย่างที่ 4 กินของไทย ใช้ของไทย ร่วมใจกันประหยัด เป็นคำขวัญยอดนิยมในปีท่องเที่ยวไทย ภาษาระดับที่ 4 ภาษาระดับสนทนา ใช้ในการสนทนาโต้ตอบกันไม่เกิน 4-5 คนก็คือเป็นกลุ่มเล็กๆ เวลาและสถานที่ไม่ใช่ส่วนตัว อาจจะมีการกร่อนคำ ย่อคำ ละคำ ประโยคไม่ซับซ้อน ภาษาที่ใช้ก็คือภาษาพูดล้วนๆ กับคนคุ้นเคย ลักษณะของภาษาระดับสนทนา ข้อแรก สัมพันธภาพระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารมีมากพอสมควร ก็คือเริ่มมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้น กว่าภาษาระดับบนๆ 2. ภาษาใช้สื่อสารให้เกิดความเข้าใจได้ ก็คือใช้ภาษาง่ายๆ สามารถเข้าใจได้ง่าย 3. บริบทเป็นการสื่อสารภายในกลุ่ม เช่น ห้องเรียน ห้องประชุม 4. ใช้คำง่ายและสุภาพ 5. สื่อจำกัดในกลุ่มแต่อาจเผยแพร่สู่สาธารณะได้ ตัวอย่างสถานการณ์ การแสดงความคิดเห็นในที่ประชุม การพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน การเขียนบล็อกส่วนตัวในอินเทอร์เน็ต การพูดทอล์กโชว์ หรือการเขียนบทความ ตัวอย่างการใช้ประโยคในภาษาระดับสนทนา ตัวอย่างแรก นายยังไม่แทงเรื่องลงมาให้ฉันตั้งแต่เมื่อวานนี้ ประโยคนี้อาจจะหมายถึง เจ้านายยังไม่ได้อนุมัติในเรื่องนี้ลงมาเลย หรือว่าเจ้านายยังไม่ได้สั่งเรื่องนี้มาเลย ประโยคที่ 2 กวินเป็นคนซื่อสัตย์ ใครๆก็ปลื้มเธอในเรื่องนี้ และตัวอย่างที่ 3 จากกรณีที่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เกจิดังแห่งวัดบ้านไร่ ได้อาพาธลงอย่างกระทันหัน มีอาการอ่อนเพลียอย่างหนัก เนื่องจากต้องตรากตรำทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล และเคาะหัวให้บรรดาศิษยานุศิษย์จนไม่มีเวลาพักผ่อน ซึ่งประโยคนี้เป็นภาษาที่ใช้เป็นภาษาสนทนาในข่าว ภาษาระดับที่ 5 ภาษาระดับกันเอง ภาษาระดับกันเองเป็นภาษาที่ใช้กับบุคคลในวงจำกัด เช่น ครอบครัว สามีภรรยา หรือเพื่อนสนิท สถานที่ใช้อาจจะเป็นสถานที่ส่วนตัว อย่างเช่น ที่บ้าน อาจจะมีคำศัพท์เฉพาะกลุ่ม ใช้คำย่อ คำกร่อน การละคำ เนื้อหาของภาษาไม่มีข้อจำกัด ลักษณะภาษาระดับกันเอง 1. สัมพันธภาพระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารมีมากที่สุด ก็คือมีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน มีสัมพันธภาพมากที่สุดในภาษาทั้ง 5 ระดับ 2. ไม่ต้องใช้ทักษะภาษา คือสามารถใช้ภาษาง่ายๆอะไรก็ได้ อย่างเช่นเราคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก็ใช้ภาษาง่ายๆคุย หรือว่าคุยกับเพื่อนก็ใช้ภาษาง่ายๆ ที่แค่ผู้ฟังกับผู้รับ แค่ผู้ฟังกับผู้ส่งสารเข้าใจกันก็เป็นพอ 3. บริบทผู้ฟังยอมรับและเข้าใจผู้ส่งสารเป็นอย่างมาก ก็คือคุยกันบ่อยอยู่แล้ว มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันอยู่แล้ว มีความเข้าใจในภาษาของกันและกันอยู่แล้ว 4. ใช้ถ้อยคำคะนองหรือภาษาปาก ในกรณีนี้ถ้าสนิทกันมากๆ บางทีอาจจะมีคำแสลงบ้าง 5. สื่อที่ใช้เป็นสื่อที่จำกัดอยู่ในวงแคบและไม่เผยแพร่ ตัวอย่างสถานการณ์ก็อย่างเช่น คุยกับสมาชิกในครอบครัว พูดคุยกับเพื่อนสนิทหรือเพื่อนร่วมงาน ตัวอย่างการใช้ภาษาระดับกันเอง ตัวอย่างแรก นายกินเหล้านานหรือยัง เสียสุขภาพจริง ตัวอย่างที่2 ต้นข้าวแอบเอาสมุดเพื่อนไปซ่อน ไม่น่ารักเลยนะ ตัวอย่างสุดท้าย เย็นนี้รีบกลับมากินแกงสายบัวพริกสดกับกุ้งนะลูก สรุปลักษณะของภาษาระดับต่างๆ ลักษณะภาษาระดับต่างๆ 1. การเรียบเรียง ภาษาระดับพิธีการและภาษาระดับทางการจะมีการเรียบเรียงเนื้อหาอย่างเป็นระบบ สำนวนภาษาไพเราะ กลวิธีในการนำเสนอ ภาษาระดับพิธีการและภาษาระดับทางการจะมีรูปแบบการนำเสนอที่กำหนดไว้แล้ว ส่วนภาษา ที่ไม่เป็นทางการจะไม่ยึดรูปแบบตายตัว 3. ถ้อยคำที่ใช้ศัพท์สูง จะเป็นภาษาระดับพิธีการ ถ้าใช้ถ้อยคำที่เป็นทางการเป็นภาษาเขียนล้วนๆ จะเป็นภาษาระดับทางการ แต่ถ้าใช้ถ้อยสำนวนเป็นคำซ้อน จะเป็นภาษาระดับที่ไม่เป็นทางการลงมา ข้อควรสังเกตเกี่ยวกับความลดหลั่นตามระดับภาษา ข้อแรก ภาษาที่ใช้ในระดับพิธีการ ระดับทางการ และระดับกึ่งทางการ จะใช้สรรพนามที่ใช้แทนตนเองสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง มักใช้กระผม ผม ดิฉัน ข้าพเจ้า ถ้าเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้รับสารใช้สรรพนามบุรุษที่สอง มักใช้ ท่าน ท่านทั้งหลาย ส่วนภาษาระดับที่ไม่เป็นทางการและระดับกันเอง ผู้ส่งสารจะใช้สรรพนามแทน ผม ฉัน ดิฉัน กัน เรา หนู หรืออาจใช้คำนามแทน เช่น นิด ครู หมอ แม่ พ่อ พี่ ป้า แทนการเรียกตัวเองอย่างนี้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างเปรียบเทียบ คำสรรพนามบุรุษที่ 1 ถ้าเป็นภาษาระดับพิธีการ ภาษาระดับทางการ และภาษาระดับกึ่งทางการ จะใช้กระผม ผม ดิฉัน ข้าพเจ้า ส่วนภาษาระดับไม่เป็นทางการลงมาจะใช้ ฉัน ผม อิฉัน เรา หนู หรือใช้ชื่อตัวเองแทนการเรียกตัวเอง เช่น เหมียว นิด ครู เป็นต้น บุรุษที่ 2 ถ้าเป็นภาษาระดับพิธีการ ระดับทางการ และระดับกึ่งทางการจะใช้ท่าน ท่านทั้งหลาย ส่วนภาษาระดับไม่เป็นทางการลงมาจะใช้ เธอ คุณ ท่าน แก ตัวค่ะ ข้อสังเกตเกี่ยวกับความลดหลั่นตามระดับภาษาข้อที่ 2 ให้สังเกตที่คำนาม คำนามหลายคำเราจะใช้เฉพาะในภาษาระดับกึ่งทางการ ระดับไม่เป็นทางการ และระดับกันเองเท่านั้น หากนำไปใช้เป็นภาษาระดับทางการก็จะแตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น โรงพัก หากนำไปใช้ในภาษาที่เป็นทางการก็จะใช้เป็นสถานีตำรวจ โรงรับจำนำ ก็จะใช้เป็นสถานธานานุเคราะห์ ภาษาที่ใช้ง่ายๆ พวกกึ่งทางการไม่เป็นทางการและระดับกันเองเราใช้งานแต่งงาน แต่ถ้าเป็นทางการเราใช้งานมงคลสมรส หมูก็จะเปลี่ยนเป็นสุกร ควายก็จะใช้เป็นกระบือ รถเมล์จะใช้เป็นรถประจำทาง และหมาก็จะใช้เป็นสุนัข นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสองคำแต่ละฝั่งทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมีความหมายเดียวกัน แต่ว่าการจะใช้คำแรกหรือคำหลังต้องดูที่ระดับทางการว่าเราใช้กับภาษาระดับไหน ข้อสังเกตข้อที่ 3 ก็คือสังเกตจากคำกริยา คำกริยาที่แสดงภาษาระดับต่างๆอย่างเห็นได้ชัด ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น ตาย อาจจะใช้คำว่าถึงแก่กรรม เสีย ล้ม คำกริยาคำว่ากิน อาจใช้คำว่ารับประทาน หรือบริโภค ตัวอย่างนะคะ คำกริยาบางคำใช้ภาษาระดับหนึ่ง ถ้าจะใช้เป็นทางการก็ใช้อีกระดับหนึ่ง ตัวอย่างเช่น ภาษาระดับทางการใช้ ดิฉันรับประทานอาหารกับคุณแม่ พอเปลี่ยนเป็นภาษาระดับไม่เป็นทางการ ก็จะเปลี่ยนคำกริยาจากรับประทาน อาหารเป็นกินข้าว เช่น ฉันกินข้าวกับแม่ ข้อสังเกตข้อที่ 4 สังเกตจากคำวิเศษ บางคำใช้คำขยายกริยามักใช้ในระดับภาษาไม่เป็นทางการ และระดับภาษากันเอง หรืออาจใช้ในภาษาระดับกึ่งทางการก็ได้ คำวิเศษเหล่านี้มักเป็นคำบอกลักษณะหรือแสดงความรู้สึก เช่น เปรี้ยวจี๊ดก็คือเปรี้ยวมาก หวานเจี๊ยบ หวานสุดๆไปเลย วิ่งเต็มเหยียด ฟาดเต็มเหนี่ยว เยอะแยะเป็นต้น ภาษาระดับทางการขึ้นไป มีใช้บ้าง เช่น เป็นอันมาก มาก สิ่งที่นักเรียนควรตระหนักในการใช้ภาษาระดับต่างๆ อย่างแรกเลย คำนึงถึงบริบทในการสื่อสาร เช่น เวลา สถานที่ อารมณ์ของผู้รับสารเป็นต้น อย่างที่เราได้รู้กันมาแล้วในช่วงต้นๆ อย่างที่2คือระดับความสัมพันธ์ของนักเรียนกับผู้ส่งสาร ว่านักเรียนเนี่ยมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้ส่งสารมากน้อยแค่ไหน ถ้าคุยกับเพื่อนกับคนในครอบครัว อาจจะใช้ภาษาระดับกันเอง ภาษาระดับสนทนา แต่ถ้าบางสถานการณ์ที่นักเรียนอยู่ใน สถานที่เช่น ประชุม หรือว่าในงานพิธีต่างๆ นักเรียนก็ต้องใช้ภาษาในระดับที่สูงขึ้น อย่างสุดท้าย ไม่ว่านักเรียนจะใช้ภาษาระดับใด ก็ต้องแสดงให้เห็นถึงความสุภาพเสมอ เพราะบางครั้ง อาจใช้ถ้อยคำผิดหรือใช้ภาษาผิดระดับ ผู้ส่งสารก็จะให้อภัยและจะชื่นชมในความสุภาพของนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าในข้อที่ 3 นี้ ความสุภาพเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่านักเรียนจะใช้ภาษาผิดๆถูกๆ หรือว่าใช้ภาษาผิดระดับอย่างไรก็ตาม ผู้ที่รับสารเมื่อเห็นความสุภาพของนักเรียนแล้วเนี่ย ก็พร้อมที่จะให้อภัยเสมอค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนเรื่อง การแยกประเภทของภาษาระดับต่างๆ หากนักเรียนยังคงสงสัยหรือไม่เข้าใจ สามารถย้อนกลับมาชมวิดีโอได้ หรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมในช่องทางการติดต่อที่ครูเคยให้ไว้ค่ะ ท้ายนี้อย่าลืมทำแบบฝึกหัดใน Google Classroom นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ